ครับ สวัสดีครับ แม่วะเซอร์วิสนะครับ จะมา แนะนำ EP ที่2นะครับ ตอนแรก ที่ผม EP เมื่อสักครู่นะครับ เมื่อตอนที่ผมทำคลิป ผมจะสมัคร User การใช้งานเท่านั้นนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะทำเป็น2คลิปรวมกันนะฮะ พอดีติดปัญหานิดนึงก็เลยตัดเป็นคลิปที่2เลยนะครับ อันนี้ User ที่สมัครไปแล้วนะครับพอเปิดออกมานะครับนะครับ ดูนะครับ ในกรณีเราสมัคร user ใช้งานไปแล้วนะครับ FNKvision มันจะเป็นหน้าอย่างนี้นะ อันนี้ก็คือยังไม่มีกล้องนะครับ ผมจะสาธิตการแชร์กล้องเฉยๆ อันนี้เป็นตัวของผมนะครับที่ผมมีกล้องอยู่แล้ว สมมติว่ามีกล้องอยู่2ตัวเราก็ต้องแชร์2ตัวนะครับ เราจะต้องแชร์ ทีละตัวก่อนก็ได้นะครับอันดับแรกนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ เราจะแชร์สมมติแชร์ตรงนี้นะครับ เรากดตรงนี้มา เราจะแชร์ให้เครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้เอามาตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ กดกล้องดูกล้องก่อนนะครับนี่ครับ นะครับ มาดูก่อนนะครับเปิดที่ตัวกล้องก่อนนะครับ นี่นะครับ ไปก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งนะ ครับเนี่ยครับ สมมุติเราจะแชร์ตัวนี้นะครับ เรากดกล้องเข้ามาก่อนนะครับ กดกล้องดูกล้องก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับ นะครับ แล้วเห็นตรงจุดตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ กดข้างบนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้ที่เป็นไข่ปลา3จุดเรียงนี้ แล้วเราก็เลื่อนมาข้างล่างสุดเลยนะครับ มันจะมีคำว่าอุปกรณ์การแชร์เห็นไหมครับ กดตรงนี้เลยนะครับ นะครับนะครับ อุปกรณ์การแชร์แล้วกดตรงนี้เลยนะครับ กดตรงนี้นะ แล้วก็เห็นคำว่าแชร์ไปที่ FNKvision บัญชีไหมครับเห็นไหมครับ แชร์ไปที่ FNKvision บัญชี กดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กรอกหมายเลขตรงนี้แหละครับ หมายเลขบัญชีที่เราจะแชร์ไปให้เครื่องนี้ครับเนี่ยเครื่องนี้เป็นหมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมลครับ แล้วก็กรอกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับนะครับ ผมไปดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ผมไปดูหมายเลขตรงที่บัญชีเครื่องนี้ที่ผมสมัครตรงนี้ก่อนนะครับ บัญชีอะไรนะครับ ต้องจำให้ได้นะครับเนี่ยครับหมายเลขบัญชีอันนี้นะครับเนี่ยครับแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ064เนี่ยครับอะไรเนี่ย2642068นะครับอันนี้สมัครด้วยเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ป้อนตามนี้ ถ้าเราสมัครด้วยอีเมลเราก็ต้องป้อนตามอีเมลนะครับนี่นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ064นะครับเนี่ย064นะครับ <coughs> นะ064264นะครับ แล้วก็264เนี่ยครับ เห็นไหมครับ2020 68เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ป้อนตามนี้เห็นไหมครับ มันจะตามเหมือนบัญชีด้านบนเลย นะครับ ถ้าเป็นอีเมลเราก็ต้องป้อนอีเมลนะเป็นเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ป้อนเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ สมบูรณ์แป๊บนึงนะครับ กดตรงนี้เสร็จสมบูรณ์ตรงนี้ครับเนี่ยครับ กดตรงนี้ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ นั่นนะครับ แล้วก็เราก็มาดูเครื่องที่ว่ารับแชร์ อันนี้ก็คือเครื่องรับแชร์นะเครื่องนี้จะเป็นเครื่องหลักนะครับ แชร์ไปให้เครื่องนี้นะครับ ดูนะครับ เสร็จแล้วเราก็มากดตรงรูปบ้านตรงนี้ครับ เนี่ยมาแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยเมื่อสักครู่มันยังไม่มีนะครับ ตอนนี้มาแล้วนะครับ เห็นไหมเราก็กดดูนะครับ เนี่ยครับ เปิด เนี่ยครับ นี่ครับ เนี่ยครับกดดูได้เลยนะครับเนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนี่เห็นไหมครับตรงนี้นะครับอันนี้มีอยู่แค่กล้องเดียวนะครับเพราะว่าเครื่องหลักแชร์ไปแค่กล้องเดียวนะครับดูนะครับ กลับมาที่เดิมนะครับเพราะว่าเครื่องหลักเนี่ยมันจะมีอยู่2กล้องนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ1 2 1 2เห็นไหมครับ ผมแชร์ไปแค่กล้องเดียวนะครับถ้าเราจะแชร์กล้องที่2แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับกดกล้องที่2นะครับอันนี้พอดีตัวนี้มันออฟไลน์อยู่นะครับ ถ้ามันออนไลน์ก็คือเราก็กดตามนี้เหมือนเดิมกดตรงนี้นะครับเนี่ยกดเปิดถ้าเป็นกล้องที่2นะฮะแค่ยกตัวอย่างนะครับแล้วเราก็กดตรงนี้ เห็นไหมครับที่มันไข่ปลา3จุดข้างบนเนี่ยครับตรงนี้เนี่ยครับนะครับ แล้วก็เลื่อนมาล่างสุดแล้วครับคำว่าแชร์นะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ นะครับเห็นไหมครับแล้วเราก็กดการแชร์ตรงนี้ด้านล่างนะฮะเนี่ยฮะเราก็มันจะมีคำว่าแชร์ไปที่ FNK บัญชีนะครับเราก็กดตรงนี้ นะฮะเมื่อสักครู่ที่ผมทำให้ดูครับเราก็ตรงนี้เอามือแตะตรงนี้ครับตรงนี้แป๊บนึงนะครับ อันนี้มือแตะตรงกรอกหมายเลขบัญชีตรงนี้ครับเห็นไหมครับเราก็กรอกหมายเลขบัญชีไปเลยครับเบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลที่เรา สมัคร user นี้ไว้ครับแต่ user ตัวนี้มันสมัครด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ ครับแล้วก็กรอกตามหมายเลขโทรศัพท์ที่เราสมัครไปนะครับเห็นไหมครับหมายเลขตรงนี้ที่ผมกรอกไป จาก กรอกใส่เครื่องนี้เพราะเครื่องนี้เป็นเครื่องหลักแล้วก็กดเสร็จสิ้นมันก็เด้งมาที่เครื่องนี้แล้ว เนี่ยครับเห็นไหมครับกล้องเนี่ยครับ ตามนี้นะครับอันนี้ก็คือ เป็นกล้องเครื่องลูกนะครับ รับแชร์จากเครื่องเมื่อสักครู่นะครับอันนี้เป็นเครื่องลูกนะครับจำไว้นะครับ นะครับต้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องสมัคร user ก่อนนะครับที่ผมทำให้ดูครับนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องหลักนะครับที่แชร์ไปนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ นะครับ เนี่ยครับผมแชร์ไปแค่กล้องเดียวนะครับมันจะมีทั้งหมด2กล้องเห็นไหมครับกล้องนี้มันออฟไลน์ไม่ได้เสียบปลั๊กไว้นะครับถ้าแชร์กล้องนี้นะฮะก็ต้องกดเหมือนที่ผมแนะนำเมื่อสักครู่ครับแต่ผมแชร์ไปแชร์เครื่องหลักเครื่องนี้ไปแค่ เครื่องนั้นแค่กล้องเดียวนะครับทำตามนี้นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ